But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay
ครับผมมื้อนี้ก็เจอเจอกับนาราอีกเช่นเคยนะครับผม นี่มาตกชะโดนะครับหมายไกลบ้านนะครับผมมากับ เจ้าคายักนะครับครับ เตรียมของกำลังจะลงนะครับสายแหน่จังน้อยนะครับมื้อนี้นะครับมาตีเบิ่ง ชะโดกับปลาช่อนนะครับ ยัดสุ่มกอไผ่นะครับผมตี skipping นะครับผม เพื่อมีตัวให้นานาได้รับชมนะครับแต่มื้อนี้อากาศก็ เปลี่ยนนะครับผม
I feel like when I'm with you I'm losing.
ล่มนะ ครับ เดี๋ยวตามชมกันครับว่าจะมี
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
ผลงาน หรือเปล่านะครับผมไปกันเลยครับผ ม
Was it me? Is it me? Am I deluded?
ซุ้มสวยๆแต่จะ
I'm the one who's always sorry, the conclusion.
มีตัวหรือเปล่า
Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
เท่านั้นเอง สุ่มงามๆ ป่าบ่มี
When I'm alone with you I never feel lucid.
โอ้
I wish I wasn't struck by Cupid.
อ๋อตี ใบแรก
I wish when I first saw you I knew this.
เป็นจังซี่
When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt.
โอ้ย แม่นแท้ ข้างในพุ่น อือ โอ้ย เอาเหยื่อไปกินเลยครับ <laughs> โอ้ยยังวะ เอาเหยื่อไปกินเฉย โอ้ วัดบัวเขาเนาะครับผม ติดเลยโอ้ย อืม โดน ปลาช่อนนะครับผม เต้นเลย ทางนี้เต็มแหลกมาแล้วนะครับผม ช่อนเต็มแรกมาแล้ว นี่ ใส่กำลังสวยนะครับ มาครับผมปลาช่อนแต้มแรกนะครับผมใส่กำลังสวยนะครับสองสามขีดนะครับกบยางแดกดากสีดำนะครับวัดฟงเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผมตัวนี้ พี อี Viper Champion พี อี สองนะครับผมโอเคครับ กัดบดดนะครับผม โอ้ อยู่บนนอ อยู่บนนอโอ้ย ใส่ สวยเนาะครับแต่ว่าป๋าจะอยู่หรือเปล่า แค่นั้นเอง โอ้ยังอยู่เนาะครับผม โอ้ นี่ เต็มคอนะครับ เต็มคอเต็มคอ เดี๋ยวขออนุญาตตักนะครับ นี่สวยๆเลยครับผม นะครับผม เป็น ปลาคอนะครับแต้มนี้นะครับใส่กะ กำลังสวยนะครับผม <laughs> เหยื่อที่ใส่เป็น กบยางแดกดากนะครับครับเหยื่ออยู่ในข้อเลยนะครับผม กัดตีเลาะริมฝั่งนะครับกัดตูมเลยนะครับผม สาย พี อี ที่ใส่กับชุดนี้เป็น ไวเปอร์แชมเปี้ยน พี อี สอง นะครับผมหลอกอัลฟา คันบีทแปดสิบเจ็ดนะครับผม โอ้หลุด โอ้โห อืม โอ้โห ยำไปแล้วด้วย โอ้โห มันกัดแล้วมันวิ่งเข้าพี่นะครับ อืม เอาไหมครับ <laughs>